ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ถ้าเราจะใช้แปรงพวกนี้ผมมองว่าเราจะกดลงได้ค่อนข้างไม่ค่อยแรงมากสักเท่าไหร่นะครับไม่หยุดขัดได้แต่ว่าออกไหมไม่ออกครับ อันนี้ผมลองแบบไม่มีน้ำยาล้างพื้นนะครับ แปรงขัดส้วมแปรงขัดพื้นไฟฟ้าอเนกประสงค์เนี่ยผมเห็นมันมีตามอินเทอร์เน็ตเยอะมากเลยนะครับราคาตั้งแต่หลักร้อยหลักพันเยอะแยะมากมันใช้งานได้ดีจริงๆหรอเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรีวิวกันครับ อ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวอุปกรณ์ที่เรียกว่าเห็นกันเต็มเน็ตไปหมดแล้วผมก็เห็นมาแบบเรียกว่านานมากๆแล้วนะแล้วผมก็สงสัยมากไออุปกรณ์พวกเนี้ยมันใช้งานได้ดีจริงๆหรอมันมีแรงพอหรอเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกแปรงขัดพื้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ผมสั่งมานะครับมันก็เป็นแบบแปรงไร้สายนะครับเอาไว้ขัดพื้นบ้างแหละไว้ขัดส้วมบ้างแหละหรือว่าเอาไว้ล้างรถก็ดีผมเห็นตามแบบที่เขาขายในเน็ตเขามีรีวิวแบบสั้นๆเขาไปล้างรถไปกวาดอะไรต่างๆนะครับทีนี้ผมก็เลยลองงงว่าแรงมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอที่แบบสามารถขัดพื้นห้องน้ำได้สามารถถูอะไรต่างๆได้ผมก็เลยลองสั่งมานะครับอันนี้มีอยู่สองตัวนะที่ผมซื้อมันจะเป็นตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ HOMEMI เขาจะมีหัวแปรงไม้สามหัวนี่มีหัวกลมๆมีหัวแปรงแบนแล้วก็มีหัวแหลมๆนะครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งอันนี้ราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้ก็จะมีหัวแปรงสามหัวแล้วก็จะมีตัวผ้าเนี่ยครับเนี่ยมีผ้าผ้าแบนๆแล้วก็ผ้าที่เอาไว้ล้างรถแล้วก็ฟองน้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่หน่อยซึ่งทั้งสองตัวนี้ยี่ห้อ HOMEMI เหมือนกันเลยนะครับราคาตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ลองสั่งมาแล้วลอง test แล้วลองใช้แล้วนะครับ work พอสมควรก็อย่างแรกเลยอันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยสงสัยกันก็คือในเรื่องของแรงบิดนะครับมันจะบิดได้ขนาดไหนตัวนี้ตัวเล็กมันสามสิบเจ็ดวัตต์นะครับก็วิธีใช้งานนี่ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็หัวถอดเปลี่ยนได้บิดแค่นี้ครับเปลี่ยนหัวใหม่ใส่หัวใหม่แค่นี้เลยนะครับเนี่ยง่ายๆเลยนะสำหรับการเปลี่ยนโดยหัวพวกนี้นะครับถ้าสมมุติเวลาใช้งานไปแล้วมันเสียเนี่ยสามารถไปหาซื้อเปลี่ยนได้นะครับก็หัวละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแต่ถ้าซื้อเป็นเซ็ตทั้งหมดจะมีหกหัวเนี่ยแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเองครับก็ลองเปิดใช้งานกดปั๊บเข้าไป อ่านี่ติดแล้ว หมุนแล้วครับและสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะรู้มากเลยว่าไอ้ที่เขาทำกันในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยแรงขัดมันเยอะขนาดนั้นจริงๆหรอ เฮ้ยมันก็พอได้นะดู เออหรือว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้กดขนาดนี้วะอ่ะลองใหม่ ถ้าอย่างเงี้ย ได้อยู่นะครับอย่างนี้ล้างอยู่ เฮ้ยมันก็ขัดได้นะถ้าสมมุติเราแบบไม่ได้กดจนแรงเวอร์นะครับอันนี้คือตัวเล็กราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ผ่านมาตรฐานพวกกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด จุ่มน้ำล้างโถส้วมได้หรือว่าไอ้ตรงนี้ก็ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ก็เรียกว่ากันน้ำกระเซ็นอะไรต่างๆได้นะวิธีการใช้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยอันนี้ถอดได้ยืดด้ามได้ด้วยโอ้โหเอาไว้ล้างแบบอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับพร้อมกับที่ชาร์จนี่ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบบหัว ยู เอส บี นะครับก็เป็นแบบ mini ยู เอส บี ก็ชาร์จประมาณชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้วใช้ครั้งหนึ่งได้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็อันนี้เหมาะสำหรับไม่ได้กดแรงเยอะมากหัวงอได้ด้วยนะครับอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะก็ถ้าให้ผมพูดถึงหรือว่าที่ลองใช้งานมานะครับล้างพวกกระจกหรือว่าล้างพวกคราบที่ไม่ได้ฝังแน่นมากแบบถูๆๆๆอะไรต่างๆตัวนี้ถือว่า work พอสมควรอาจจะไม่ได้แบบแรงเยอะแยะมากมายแต่ตัวนี้อันนี้อีกตัวหนึ่งทีเด็ด เด็ดโคตรๆตัวนี้ราคาสูงหน่อย สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้เขาจะใช้ชาร์จแบบหัวแจ็คเลยนี่ก็ไม่ใช่เป็นแบบ ยู เอส บี แล้วนะครับแรงกว่าตัวเมื่อกี้คือสามสิบเจ็ดวัตต์ใช่ไหมตัวนี้แปดสิบสี่วัตต์ครับเดี๋ยวผมจะลองถอดหัวแปรงมาใส่ดูเออเฮ้ยอันนี้ถือว่า work work อันนี้ผมลองใช้ล้างพื้นล้างอะไรแล้วนะครับ มีปรับได้สองระดับเนี่ยผมไปล้างพื้นมาตั้งนาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เราไปใช้กันกี่นาทีอ่ะครึ่งชั่วโมงเกินเกินได้นะครับเนี่ยตากล้องเมื่อกี้ผมไปล้างพื้นมาไปล้างรถมาเกือบครึ่งชั่วโมงมั้งไม่รู้อ่ะไม่ไม่ไม่สิบนาทีก็ครึ่งชั่วโมงอ่ะอะเพราะว่าเรามีแบบถ่ายทำมีอะไรก็มีล้างพื้นหลังบ้านแล้วก็มีล้างรถเดี๋ยวไว้ค่อยไปดูนะครับก็ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าดีอยู่มันปรับได้สองระดับสีเขียวก็ระดับต้นสีแดง ก็แรงขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีแรงเยอะมหาศาลครับเดี๋ยวผมจะลองจับดู แรงแบบเยอะมากนะแต่ถ้าสมมุติแบบ มันเรียกว่าอะไรบีบปุ๊บมันก็จะตัดได้นะแต่ว่าแรงตัวนี้เยอะมากนี่ดูใหม่ ก็จะเรียกว่ามีกำลังที่เยอะกว่าแต่ถ้าสมมุติคุณเอาไปล็อกมันเลยเนี่ยมันจะตัดการทำงานเรียกว่าเป็นระบบ safety นะครับแบบ เนี่ยถ้าสมมุติแบบไปบี้ขยี้ซึ่งตัวเนี้ยผมลองขัดพื้นแล้วนะครับแรงโคตรเหลือคือแบบมอเตอร์กำลังบิดมันสูงมากเดี๋ยวผมจะลองกดกับพื้นให้ดู อุ้ย อือหือ อืมเอาใหม่ อ่ะ เชื่อผมยังว่ากำลังมันเยอะมากมันแรงมากนะครับคือแรงบิดมันจะสูงมากๆถ้ามีอะไรต้านลึกๆเนี่ยมันสามารถล้างไปได้เรื่อยมันสามารถขัดไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติมีอะไรไปแบบเกี่ยวแบบเหมือนแบบมันดึงปุ๊บแล้วมันทำให้แบบกระตุกมันจะตัดการทำงานเป็นระบบ safety นะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้ตัว สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยกำลังจะค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไอ้ตัวเล็กเนี่ยกำลังก็จะน้อยกว่านะครับอันนี้ก็เข้าใจได้แหละคือมันเป็นตัวเล็กอาจจะแบบไม่ได้สกปรกอะไรมากมายแต่ก็ แรงนะมันไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับ เนี่ย มันปรับได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะแรงน้อยกว่าซึ่งก็ถือว่า work อยู่นะครับตัวเล็กมีสามหัวตัวใหญ่มีหกหัวแล้วก็มีพวกแท่นขาตรงขาตั้งอะไรต่างๆซึ่งผมพูดไปเนี่ยเพื่อนๆน่าจะมองภาพไม่ออกเดี๋ยวเราไปลองล้างพื้นเราไปลองล้างรถกันดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวใหญ่เนี่ยไปลองดูไปเลยครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาลองทดลองใช้กันนะครับตอนแรกผมกะว่าผมจะลองขัดห้องน้ำแต่ห้องน้ำผมยังสะอาดอยู่เลยก็อันนี้เป็นพื้นหลังบ้านนี่ครับตั้งแต่ซื้อบ้านมาไม่เคยขัดนะครับก็จะเห็นว่ามันแบบมีคราบเหลืองมันอะไรแบบสกปรกมากเดี๋ยวเราจะมาลองขัดโดยที่ยังไม่ต้องใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับลองดูว่าออกไหมเดี๋ยวมาดูกันครับมาอ่ะก็เริ่มแรกผมเอาน้ำลงพื้นก่อนเลยนะครับนี่ถ้าเห็นว่าเนี่ยมันเป็นคราบดำมากเยอะแยะนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดดูครับ ลองโหมดสีเขียวก่อน อ้าวแรงไม่น่าจะเยอะเอาสีแดงเลยครับ ก็ตัวแปรงผมลองกดแล้วมันก็ไม่หยุดนะ ไม่หยุดขัดได้แต่ว่าออกไหมไม่ออกครับอันนี้ผมลองแบบไม่มีน้ำยาล้างพื้นนะครับ ไม่ออก ก็โอเคผมคิดว่า น่าจะต้องเหมือนแบบล้างห้องน้ำปกติเดี๋ยวเราจะราดตัวเป็ดโปด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะออกไม่ออกมาลองครับ อ่ะมาครับอันนี้ผมก็ลงน้ำยาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันจะขัดออกไหมนะครับ เฮ้ยก็โอเคเลยนะ นี่ไม่ต้องกดเยอะครับ ออกแรงกดนิดนึง แต่ก็คือก็ต้องใช้น้ำยาล้างห้องน้ำปกติอยู่ดีนะครับมันถึงจะช่วยฆ่าพวกนี้ออกได้แต่ก็ ขาวเลยอ่ะ อันเนี้ยผมลองแบบคร่าวๆพอแล้วลองน้ำราดดู เงียบ นี่คือส่วนที่ขัดนะครับแล้วก็นี่คือส่วนที่ไม่ขัดเฮ้ยมันก็ work นะ มันก็โอเคอยู่แต่ว่าจะบอกว่ายังไงดีคือเราก็ต้องใช้น้ำยาล้างห้องน้ำปกตินะครับแต่แบบปกติแทนที่เราจะแบบฟื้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 บเงี้ยใช้แรงเหนื่อยใช่ไหมแล้วก็ราดน้ำยาล้างห้องน้ำไว้นะครับแล้วก็เอาแปรงตัวนี้เหมือนแบบแค่ลากตามเส้นลากตามจุดที่เราต้องการถูทำความสะอาดแค่นี้มันก็จะออกหมดเลยนะครับก็เอาว่าเดี๋ยวผมจะลองล้างโซนตรงนี้ออกให้หมดดูว่าจะใช้เวลานานไหมเหนื่อยแค่ไหนมาดูกันครับ อ่ะโอเคตอนนี้ผมก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีสำหรับพื้นที่ประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยคือหนึ่งถ้าเราจะใช้แปรงพวกนี้ผมมองว่าเราจะกดลงได้ค่อนข้างไม่ค่อยแรงมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวหัวแปรงเนี่ยกำลังมอเตอร์แม่งเยอะมากนะครับแต่ว่าเทคนิคถ้าสมมุติอยากจะใช้ตัวนี้ทุ่นแรงจริงๆคุณต้องอาจจะใช้น้ำยาล้างห้องน้ำอย่างนี้ผมใช้เป็ดนะครับก็ถ้าฉีดเป็ดเยอะหน่อย ล้างออกง่ายมากดูดิเนี่ยสีขาวแบบขาวตึมเลยแต่ก็อาจจะมีบางจุดที่แบบผมขัดยังไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่เนาะอันนี้ลองแบบง่ายๆง่ายๆดูก็ถามว่า work ไหมก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับตัวกำลังมอเตอร์มีแรงเยอะก็ถ้าใช้เป็ดเยอะหน่อยแล้วก็ใช้แปรงตัวนี้ก็ทุ่นแรงได้ดีเลยครับผม อ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาลองอีกหัวหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นหัวที่สามารถถูพื้นก็ได้ล้างรถก็ได้นะเมื่อกี้ลองขัดไปแล้วถือว่าโอเคเลยสำหรับการล้างพื้นเดี๋ยวเราจะมาลองล้างรถกันนะครับซึ่งผมจะลองล้างรถแบบคนขี้เกียจล้างแบบง่ายๆก็คือรถตอนนี้เปื้อนฝุ่นเต็มผมจะน้ำฉีดให้หมดแล้วก็สไลด์ลงแล้วก็เอาไม้เนี้ยลาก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 ลองดูนะครับว่ามันจะล้างได้ดีแค่ไหนมาดูกันเลยครับ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
อ่ะก็ลองล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่ใช้อะไรเยอะเลยคือเอาน้ำยาล้างจานนะครับปกติผมล้างรถผมชอบใช้น้ำยาล้างจานไม่ก็น้ำยาล้างรถนี่แหละล้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็เทใส่เข้าไปฉีดน้ำรถให้เปียกรอบแรกล้างฝุ่นก่อนแล้วก็รออันนี้ลาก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 ไม่ใช้แรงกดเลยนะครับอันนี้ดูผลงานครับก็เรียกได้ว่าเงาเลยนะครับดูค่อนข้างสะอาดดีพอมาลองล้างรถนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอามาใช้ล้างอะไรพวกนี้ work กว่าอย่างเช่นแบบเช็ดกระจกล้างกระจกสมมุติเอามาล้างอย่างเงี้ย work มากโดยเฉพาะใครที่แบบว่าขี้เกียจล้างรถนะครับอยากล้างหลังคาล้างไม่ถึงไอ้ไม้เนี่ยแม่งแบบสะดวกมากจริงคือเราปรับงอเก้าสิบองศาใช่ไหมแล้วเราก็แบบแค่ลาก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 ตามในคลิปเมื่อกี้ที่ผมลองทำให้ดูก็ถือว่า work อยู่นะครับราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทก็เรียกว่าทุ่นแรงได้นะครับใครอยากได้ก็ไปลองสั่งซื้อดูแล้วกันผมได้มาใน Lazada เดี๋ยวผมทิ้งเป้าไว้ให้ใน description นะครับผมถือว่าโอเคมีรับประกันด้วยหนึ่งปีของยี่ห้อ homei นะครับ homei homei ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แต่ส่วนตัวที่ถูกกว่านี้หรือว่าตัวที่แพงกว่านี้ผมไม่เคยลองเหมือนกันถ้ามีโอกาสได้ลองเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับผมเห็นมันมีอะไรนะตัวถูพื้นด้วยกะว่าจะสั่งมาลองเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันไปแล้วครับผมสวัสดีครับ รถแจ๋วเลย